แดง หานกเขา แล้วก็ร้านเจ๊กิม ตามรอยที่เคยมานะครับก็แวะทานอาหารเช้า ตอนนี้ก็7 โมงกว่าๆก็มาถึงแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติภูกระดึงต่อคิวกันไปคัดกรอง
มาเอาสติ๊กเกอร์
ตอนนี้ก็ขั้นตอน ของการจ้างแบกสัมภาระนะครับ ของเราก็มีอยู่ถุงหนึ่ง ไม่น่าจะไปเองไหว ข้างหลังนี้พอไปได้อยู่ อันนี้ก่อนแล้วกันดูคนรอเพียบเลย เนาะส่วนทางนี้ลูกหาบ ลูกหาบลูกหาบ ก็มาเจอวันหยุดครับคนก็จะเยอะๆสักหน่อยหนึ่งแต่ก็ดูสนุกดีนะเป็นขั้นตอนการชั่งน้ำหนักครับของผม7 กิโลผมไม่เอาขึ้น ฝากพี่ลูกหาบเขาแบกไปนะครับ ส่วนข้างหลังนี้ก็ประมาณสักน่าจะประมาณสัก5 โลมั้ง ชิวๆพอได้เรื่อง นะดูพี่ลูกหาบเขา โอ้ยสบายเลยเขา <laughs> ผมว่าถ้า เราเตรียมร่างกายดีๆเนาะออกกำลังกายแล้วก็มีโพลเนี่ย มีการเตรียมพร้อมที่ดีมันก็โอเคอ่ะ ก็ขึ้นมาได้ ตามหมาย แตงโม <laughs> จะต้องอุดหนุนสินค้า ชุมชนแล้วล่ะ <laughs> สวยอ่ะสีอ่ะ earth tone มากเลยดูแม่ค้าน่า แบบซื้อปุ๊บใส่ปั๊บเลยได้ปะ เฮ้ยผมได้โอเคนะ เดี๋ยวใส่เลยเดี๋ยวใส่เลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยบางทีชันไม่ไหวเหมือนกัน มือสั่น ไปรุ่นเขาเดินขึ้นไปก่อนละ ไกลมาก ส่วนข้างหลังนี่เห็นไหมครับ นี่มีหามขึ้นมีหามขึ้นเฮ้ยเนี่ย น่ารักอ่ะเฮ้ย ของชอบของชอบ มา ผมว่าน่าจะสักครึ่งทางแล้วล่ะเห็นก็บอกว่าเลยไม่กี่กิโล ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยอยู่นะ ถ้าแบบ ถ้าไม่ฟิตร่างกายเนาะแล้วก็ไม่มีไอ้ข้างหลังเนี่ย <laughs> ถ้าจะแย่อยู่เพราะว่าทางมันชันแล้วมันก็ขรุขระด้วยแต่สนุกดี มาแบบคนเต็มเลยเส้นทางลูกหาบก็เยอะวันที่มีคนเยอะนี่ก็สนุกเลยลองดูดิเห็นไหม เต็มเลยร้านค้า ให้ดูต้นไม้ ที่ต้นไผ่ที่ช้างเขา บีบ
หามาหมดแล้วมันมีนะ
เขาคงเอางวงรัดนะ
ย่างมาบ้านแล้วบ่เห็นทาง
เสน่ห์ภูกระดึง อยู่ที่ทางขึ้น อยู่ข้างหน้า ถ้าให้เดาผมว่า มันน่าจะเป็นสะพานท้ายๆแล้วนะ ที่จะถึงเนี่ยมันจะไต่ขึ้นมาตั้งเยอะแล้ว วันนี้วันหยุด3 วันนะ คนไม่เยอะ มันก็คงสาเหตุหลักก็คงจะมาจาก มันเป็นที่ท่องเที่ยวที่ ต้องออกแรงเดิน มันก็เลยทำให้คน ต้องลังเลอ่ะ มาหลังแต่ก็ไม่ใช่ว่าสุดนะ แล้วเรายังต้องเดินต่ออีก จะเป็นทางราบอ่ะ <laughs> เอาไง yes นี่ไง เห็นแต่ในภาพคนอื่นขึ้นได้ ทำไมเราจะขึ้นไม่ได้วะ โธ่